สวัสดีครับนิสิตเดี๋ยวครั้งนี้เราลองมาทำไซต์นะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนหรือว่าการส่งงานหรือว่าการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนของนิสิตได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับหลังจากที่นิสิตออกแบบขั้นตอนออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็นออนไลน์แล้วนะครับนิสิตสามารถสร้างที่รวมกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อใบงานเอกสารแบบฝึกหัด นะครับคำชี้แจงอะไรต่างๆไว้ใน Google Site ได้นะครับเปรียบเสมือนเป็นบทเรียนออนไลน์ของนิสิตนะครับเหมือนที่รวมสื่อต่างๆที่ให้ผู้เรียนเข้ามาเรียนรู้ในไซต์นี้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอันนี้ตัวอย่างเนาะนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับเราก็จะสร้างมานะครับก็แทรกข้อความแทรกวิดีโอแทรกอะไรได้ นะครับเพิ่มภาพเพิ่มอะไรได้ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝังได้นะครับเอา Padlet เข้ามาใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็ฝังวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สนะครับทำเหมือนเป็นบทเรียนออนไลน์ได้นะครับมันเหมือนเป็นที่รวมต่างๆได้ นะครับสามารถทำเมนูในหลายๆเนื้อหาได้นะมีแบบทดสอบ ก่อนเรียนมีไหมนะครับ มีในแต่ละขั้นตอนให้นิสิตทำอะไร นะครับตรงนี้นะครับหรือนี่ครับสร้างมาเป็นที่รวมวิดีโอก็ได้ครับ ถ้านิสิตมีคลิปวิดีโอให้ผู้เรียนเขาศึกษาแล้วให้ทำอะไรต่อ นะครับมีส่งงาน เข้าร่วมกิจกรรมนะครับส่งงานอะไรต่างๆได้ เราก็ออกแบบโลโก้ออกแบบกราฟิกมาใช้ได้นะครับตรงนี้ อันนี้ทำใน Google Site เนาะหน้าแบนเนอร์เอ่ย วิดีโอเอ่ยนะครับกราฟิกต่างๆนะครับอันนี้ก็หรือว่านิสิตสามารถทำเป็นประวัติส่วนตัวก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็ใช้ Google Site นะครับในการทำได้เหมือนกันเนาะตรงนี้นะครับ นี่ Google Site นะครับที่ทำนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับเริ่มทำกันดูนะครับเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับสำหรับการเข้า Google Site เนาะนิสิตเข้าจาก Google ก็ได้ครับแล้วก็พิมพ์ Google Site นะครับนี่ครับ Google Site Sign In นะครับหรือว่าใครจะพิมพ์ site.google.com ก็ได้เนาะตรงนี้ก็ Sign In นะครับ Log in เข้าไป นะถ้าเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับถ้านิสิตได้สร้างไว้ก็จะมีไซต์ต่างๆที่เราได้สร้างไว้นะครับแต่ถ้านิสิตยังไม่ได้สร้างตรงนี้ก็จะโล่ง นะครับด้านบนเนาะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมี template นะครับให้นิสิตได้เลือกดู ถ้าจะเอาก็ลองเข้าไปดูครับปึ๊บ นะครับนี่ก็มี template ให้ นะครับมีข้อความมีภาพมีกราฟิกมีอะไรให้ นะครับ นี่ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับมีเป็นแกลเลอรี่ template ให้นิสิตได้ลองเลือกดูนะครับ หรือนะครับนิสิตก็ blank เลยครับว่างเปล่ามาครับแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างใส่กราฟิกใส่ภาพอะไรต่างๆได้ตรงนี้นะครับขวามือธีมนิสิตลองดูนะครับชอบสีไหนโทนไหนมีให้เลือก ลองเลือกดูนะครับตรงนี้เป็นธีมคร่าวๆ นะครับนิสิตลองเลือกดู นะครับ เป็นธีม ในการสร้างเหมือน Word เลยครับนิสิตดูด้านขวามือตรงนี้นะครับ ขวามือ นะครับจะมีข้อความมีภาพเนาะมี embed code มี drive นะครับหรือว่ามีการวาง layout ให้เรา นะครับตรงนี้นะครับนิสิตก็สามารถเลือกได้สมมติอาจารย์จะทำเป็น ภาพแล้วก็มีตัวอักษรก็เลือกครับเลือกครับอันนี้ก็ บทเรียนนะครับเรื่องอะไรก็ พิมพ์ไป เนาะนะครับเรื่องนะครับเดี๋ยวมาดูข้อความก่อนนะครับถ้าตรงนี้เรื่องพิมพ์ไปตรงนี้นิสิตสามารถแก้ font ได้นะครับนิสิตคลิกคลุมเนาะ นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ more fonts นะครับเลือกฟอนต์ได้ เนี่ยมีฟอนต์เยอะแยะมากมายให้เราเลือก นะครับเราก็ติ๊กติ๊กถูกเนาะแล้วก็โอเค นะครับสมมุติว่าอาจารย์เลือกมาแล้วตรงนี้ ส่วนใหญ่อาจารย์ใช้ฟอนต์นี้ นะครับ เลือกฟอนต์ได้ นะครับแล้วก็พิมพ์ นะก็เปลี่ยนฟอนต์เนาะค่อยๆเปลี่ยนนี่ครับเปลี่ยนฟอนต์ได้นี่นะครับ เนาะฟอนต์ ใช้ฟอนต์ไหนก็ได้นะครับอันนี้สีน้ำตาลมันจะเปลี่ยนตามธีมที่เราเลือกเนาะเราลองเปลี่ยนดูนะครับปึ๊บ สีม่วง สีเขียว สีนี้นะครับ ตัวฟอนต์นี่ก็จะเปลี่ยนตามธีมที่เราเลือกเนาะจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับนี่ครับเลือกเองได้ นะวิธีเพิ่มภาพเนาะบวกนะครับนิสิตจะเลือกภาพหรือว่าอัปโหลดก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราจะ เลือกภาพนะครับจาก Google เราอยากเลือกภาพ อะไรดีครับ Teacher ภาพจาก Teacher เนี่ยครับ ภาพพวกนี้ก็เอามาใช้ได้ฟรี เนาะนะครับนิสิตก็ insert ครับนี่ก็ได้ภาพมาแล้ว หรือนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอเพิ่มตรงนี้เนาะขวามือ insert เป็นภาพจะได้เห็นภาพเนาะ นะครับหรือนิสิตจะอัปโหลดภาพนะครับคลิกอัปโหลด เนาะอัปโหลดสมมุติอาจารย์เอาภาพนี้ นะครับ กดบวกนะครับคลิกอัปโหลด นะครับเอาภาพนี้ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ นะครับถ้าเกิดภาพมันละขาดเนาะเราก็เลื่อนครับ เลื่อนให้สัดส่วนได้พอดี นะครับอันไหนไม่ต้องการก็ลบ delete นะครับนี่ก็ลากได้ นะครับเอาไว้ตรงไหนก็ได้ นะครับอันนี้ภาพ ได้ละถ้าสมมติจะเพิ่มวิดีโอ หรือนิสิตจะ double click ตรงนี้ก็ได้นะครับ double click พื้นที่ว่างๆ ภาพนะครับอัปโหลดนะครับ ถ้าจะเพิ่มวิดีโอสมมุติอาจารย์จะมีวิดีโออาจารย์เพิ่มมา กดบวกครับ YouTube ครับ นิสิตไปหาลิงก์มาครับ ลิงก์วิดีโอมาครับวิธีง่ายสุดเนาะนิสิตไปเปิด YouTube แล้วหาลิงก์วิดีโอมานะครับปึ๊บ หาลิงก์วิดีโอ ครับสมมุติอาจารย์เอาวิดีโออันนี้ของอาจารย์ นี่ก็ได้ นะครับ ก็ Copy ครับ Copy มา Copy ปุ๊บครับ Copy มานะครับแล้วก็ Search วางตรงนี้ครับ Search ปุ๊บนี่ได้แล้ววิดีโอ นะวิดีโอมาแล้ว เนาะอันนี้คือการใส่ข้อความใส่ภาพนะครับ เพิ่มวิดีโอเนาะได้ละนะครับ